เด็กที่กำลังพัฒนาเจริญเติบโตอยู่นะครับ โดยเฉพาะในช่วงอายุไม่เกิน 6-7 ปีเนี่ย ภูมิคุ้มกันเขาจะยังอ่อนแออยู่นะครับ ก็จะส่งผลให้มีปัญหาในเรื่องของป่วยง่ายนะครับ ป่วยบ่อยเนาะหรือว่าต้องเข้าโรงพยาบาลเนาะอาการหนักมากๆก็มีให้เห็นนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยแก้ปัญหาโดยตรงเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะครับเอาแบบปลอดภัยที่สุดนะครับสำหรับเด็กๆ แล้วผมก็มั่นใจว่า จะปลอดภัยกับเด็กหลายๆคนแล้วก็ช่วยได้นะครับ แล้วก็ต้องขอ ระบุยี่ห้อด้วยนะครับ เพราะว่าผมมั่นใจในยี่ห้อนี้มานานนะครับ ก็คือตัวเบต้ากลูแคนยี่ห้อมะโฮนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็ คือเดี๋ยวผมจะยกเคสมาให้2เคสนะครับ เป็นเคสของพี่ของผมนะครับ พี่ญาติคนใกล้ตัวแล้วก็อีกเคสหนึ่งเป็นของพี่เลี้ยงของผมด้วยนะครับผม เคสแรกเนี่ยเป็นลูกของพี่ผมที่เขาทานตัวเบต้ากลูแคนมะโฮตั้งแต่อายุ 6 เดือนแล้วนะครับผมเพื่อที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันเนาะ ตั้งแต่ทาน 6 เดือนมาจนถึงปัจจุบันนี้น่าจะ2ปีกว่าแล้วนะครับ ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันล่าสุดเนี่ยที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันเนี่ยก็แข็งแรงดีนะครับไม่ได้มีปัญหามีผลข้างเคียงอะไรเลยนะครับผมอันนี้คือเคสแรกที่ทานมาตั้งแต่ 6 เดือนนะครับ แล้วก็เคสที่2เนี่ย มีการทาน ตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีปัญหาก็คือ น้องเขาไม่ได้รับนมแม่นะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องของคุณแม่ที่ไม่สามารถให้นมลูกได้ ก็ยิ่งส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันโดยตรงนะครับ ที่อาจจะอ่อนแอนะครับทำให้ป่วยง่ายนะครับ มีความป่วยบ่อยเนาะสร้างความกังวลให้กับคุณแม่นะครับ ก็ตัวมะโฮก็จะช่วยค่อนข้างช่วยได้เลยนะทำให้ลดการที่จะต้องไปหาหมอเนี่ย ลดลงได้นะครับ ไม่มากก็น้อยเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อตาลนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของลูกชายตัวเองค่ะ ตาลมีลูก2คน คนนี้เป็นลูกคนเล็กค่ะ ตอนนี้น้องอายุ1ขวบกับ8เดือนค่ะ ชื่อน้องมิกกี้ เรื่องที่ตาลจะมาแชร์ประสบการณ์คือ ตอนที่ตาลคลอดน้อง ตัวตาลเองเนี่ยไม่มีน้ำนมให้น้องเลย น้องจึงต้องทานนมผงสำหรับเด็กตลอดเวลา น้องมักจะมีปัญหาด้านสุขภาพ คือน้องป่วยบ่อย มีไข้บ่อย ตัวร้อน ตัวตาลเองเนี่ยต้องพาน้องไปพบหมอที่คลินิกตลอด เพื่อไปฉีดยาลดไข้ฆ่าเชื้อทุกครั้งและเกือบทุกเดือนเลยค่ะ ที่ต้องพาน้องไป ทางหมอก็แจ้งว่าน้องภูมิต้านทานไม่แข็งแรง เนื่องจากน้องไม่ได้ทานนมแม่ตั้งแต่แรกเกิด แต่หลังจากที่ฉีดยาแล้วน้องก็มีอาการดีขึ้นนะคะ แต่ทางเราก็ไม่อยากจะพาน้องไปฉีดยาบ่อยๆ จนวันหนึ่งมีญาติของตาลมาแนะนำให้รู้จักมะโฮเบต้ากลูแคนจากประเทศญี่ปุ่น ประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้ค่ะ ตาลจึงลองให้น้องทานมะโฮเบต้ากลูแคนดูค่ะ หลังจากที่น้องทานปรากฏว่าอาการที่เคยเป็นไม่มีค่ะ ผลิตภัณฑ์เขาดีจริงๆค่ะ สำหรับท่านที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่มีลูกป่วยเหมือนตาล ตาลอยากให้ลองดูค่ะ หรือว่าโทรปรึกษาตาลได้ที่ 0612814656 ขอบคุณมะโฮเบต้ากลูแคนและบริษัท cat.com ที่นำผลิตภัณฑ์ที่ดีเข้ามาทำให้ลูกชายแข็งแรงขึ้น แล้วก็ไม่ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ
ผมก็จะบอกว่าตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ช่วยลดการเป็นภูมิแพ้ได้นะครับช่วยทำให้โครงสร้าง หลอดลมนะครับหรือว่าทางเดินหายใจมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีส่วนช่วยต่อต้านเชื้อจุลชีพต่างๆนะครับหรือว่าเชื้อไวรัสได้นะครับลดการติดโรคแทรกซ้อนต่างๆได้ด้วยนะครับผมก็จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะเป็นผลดีมากๆเลยนะครับสำหรับ น้องๆเด็กๆนะครับหนูๆเนี่ยที่ อยากที่จะเสริมภูมิคุ้มกันนะครับลดความกังวล นะครับในช่วงวัยนี้ไปได้เนี่ยก็ผมแนะนำนะว่าสามารถทานได้ ถ้าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 15 ถึง 25 กิโลเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทานวันละ1ซองนะครับได้เลยเนาะแต่ถ้าน้ำหนักมากกว่านั้นก็ จริงๆก็ทัก30 โลเนี่ยก็ยังทานวันละ1ซองได้อยู่นะครับเป็นปริมาณที่ ค่อนข้างได้โดสได้ดีทีเดียวนะครับผมต่อเนื่องอย่างน้อย1เดือนเนี่ยจะเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นที่ชัดเจนนะครับผมเนาะแล้วก็ ลองเอาไปใช้กันได้นะครับแล้วก็ผมจะให้ลิงก์ สำหรับเคสที่แม่ไม่สามารถให้นมลูกได้นะครับจะมีปัญหาเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะครับเอาลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผม หรือว่าไปลองสอบถามเพิ่มเติมได้เนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเด็กๆอย่างปลอดภัยนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับจะช่วยได้โดยตรงนะครับผม